พอ เอาขึ้นมา ถูกอากาศระยะหนึ่งมันจะแข็งเรื่อย ตั้งไว้แข็งเป็นหินเลย
ลูกรังเหรอ
ที่มันออกสีแดง ก็เลยเรียกศิลาแรงแรงแดงไง
แรงแปลว่าแรง แรงกับแรง
ภาษาลาวแปลว่าแดง เป็นบ่อ ตัดออกมาเนี่ย ทีนี้ปางพวกพระปางของเขมรรุ่นหลังมันสร้างศิลาแรงแล้ว แต่เราก็นึกว่า เขมรมันรู้จักเอาแรงมาทำความจริงเราเนี่ยทำก่อนนะนี่ก่อนเขมร
ของศรีวิชัยก็เป็นศิลาแรง
อิฐเราทำด้วยอิฐ
เป็นอิฐของเราเป็นอิฐ
เป็นอิฐ ของเราทำด้วยอิฐแล้วก็ไม่ต้องเชื่อมด้วยซีเมนต์นะ ก็เรียกอิฐไม่สอปูนไง
ไม่สอปูน
ไม่รู้ใช้ยางไม้อะไรยังหาไม่เจอว่าใช้อะไร มันติดแน่นไม่มีหลุดเลย
อ๋อตัวไอตัวเชื่อมก็ยังไม่รู้ว่าใช้อะไร
ไม่รู้ เป็นความลับเพราะ คนโบราณก็ไม่ได้บอกไว้
อืม เพราะว่าเคยอ่านหนังสือเจอ
แต่ว่าต้องเป็นยางไม้หรือสารผสมอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่หมดอายุ มันเหนียวติดอยู่งั้นน่ะกี่ร้อยปีพันปีเดี๋ยวมันไม่หมดอายุ เนี่ยของศรีวิชัยเป็นศิลปะที่เขาสร้างเอาอิฐมาทำ เป็นเลือดติดแน่นเลย
ที่หาเจอทำขายได้
แต่ ที่จตุคามรามเทพเขาบอกผมนะ ให้เอาไม้ค้ำฟ้ามาทำงูไม้ที่ผมถืออยู่มาทำงู ไม้ค้ำฟ้าเนี่ยมันจะเป็นไม้เนื้ออ่อน เอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เหมือนกับไม้ยางพาราเมื่อก่อนใช่ไหม
ครับ
วางไว้เฉยๆหมดกินหมดอะ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ต้องทิ้ง จตุคามรามเทพสอนผมบอกมึงเอาเกลือมาละลายน้ำ ให้มันเค็ม และแช่ไว้ สักเดือนให้มันดูดน้ำเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็น ไม้เนื้อแข็ง นั่นแหละผมก็ทำตามมา เนี่ย ตอนหลังไอ้ญี่ปุ่นมันอะไรมันทำน้ำยามาเคลือบ ไม้ยางพารามาขายดิบขายดีเลยเนี่ย ตอนผม สร้างไอ้ ศาลหลักเมืองก็ขุดลงไป พอขุดลงไปถึงตาน้ำน้ำมันไหลออกไม่หยุดเลย น้ำมันไหลออกไม่หยุดเลย ก่อสร้างก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำไง เอาเครื่องมาดูดกี่เครื่องเนี่ยมันก็มาอีกอะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ เชิญจตุคามรามเทพมาประทับทรงบอกเนี่ยมัน ถ้าน้ำมันไหลเราทำไม่ได้ มีวิธีไหนบ้างทำให้น้ำมันหยุด ก็บอกมึงจะยากอะไร มึงไปเอาปูนขาวมาซัดเลยเนี่ย ซัดลงไป น้ำมันไล่น้ำไปหมดเลยนะ เนี่ยภูมิปัญญาโบราณ เราไปซื้อปูนขาวมา คันรถนะโปรยลงไป พักเรียน้ำมันแห้งหมดเลยนะ จนก่อสร้างไอ้นั่นได้ นี่เป็นความรู้ของคนโบราณก็ผมไม่รู้อ่ะ เหลือเชื่อเนี่ย
สั่นละเมอ
น้ำหยดมาเลยมัน ผมเข้าใจว่าไอ้ปูนขาวพอมัน โดนน้ำมันเกิดความร้อนไงมันผลักดันไอ้ น้ำมันกลับเข้าในช่อง
เหมือนของอาจารย์
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
เหลียวไปบอกเออออกมา
นี่คือความลับ ที่คนโบราณเขารู้
พาลูกมาด้วยโอ้พ่อ
และผมได้มีโอกาสได้ไปทำก็บอก
พาไปสอบครับจบเลย
หรือจะทำไม่ได้ผมก็ถาม
ที่ภาพผม
ผมไม่รู้
ลูกสอบให้แม่ดูแล้วครับพ่อก็ลอยไปก่อน
ที่ไอ้ไม้ค้ำฟ้าเนี่ยทำ ไม้เนื้ออ่อนเป็นไม้เนื้อแข็งแช่น้ำเค็ม เห็นไหมอย่างคนโบราณเราไหม เขาไม่ใช้น้ำเค็มไม้ไผ่เห็นไหมจะให้มันแข็งแรงแช่น้ำ แช่น้ำจะทน ถ้าไม่งั้นเอามาถ้าไม่แช่น้ำ เอามาทำบ้านเนี่ยมอดกินหมด
เยอะ มีก่อนมาก็ไปทำกรอบ
เนี่ยเป็นว่าภูมิปัญญาโบราณก็
ก่อน จบเรียบร้อย เดินไป หาร้านทำกรอบใหม่เลย กรอบ
อยู่ใต้ดิน
ดินรั่ว
คือดิน ข้างล่างเนี่ย
ดินเหนียว
มันเหมือนกับหลอมละลายพอเอาขึ้นมามันก็
ครับ เอามาใช้งานได้
ไปตัดออกมาแล้วมันก็เป็นแผ่น แต่ว่ามันคงเป็นบ่อผมว่าไม่มีทั่วไปเป็นบ่อทีนี้ว่า เขาต้องรู้ว่าบ่อที่ไหนแล้วลำเลียงมายังไง แต่ทางใต้ไม่มี มันมีแต่ทางนี้
ที่ละแรง
ที่หลายแรง
ทีละแรง
ที่ลาแรง
ของ
ทางใต้ก็ใช้
ไอ้สุโขทัยอะไรกำแพงไอ้เนี่ยไอ้ ศรีสัชนาลัยเนี่ย กำแพงทำด้วยนี่ทั้งนั้นเลย
เพราะทางใต้จะใช้อิฐ
ทำด้วยศิลาแลง นะ
ทางใต้ใช้อิฐนะฮะ ทางใต้
ใช้อิฐใช้ไม้ซุง ถึงว่ามันไอ้ ศรีสัชนาลัยเนี่ย จริงๆนะก็คือกำแพงเพชร
แพงเพชร
เพราะกำแพงมันทำด้วยนี่ทั้งนั้นเลย
อ๋อ
มันแข็งแกร่งเหมือนกับเพชรอะ
ก็เลยกำแพง
ไอ้กำแพงเพชรอะมันเมืองนครชุม มันเมืองซากังเล่าแต่พอตอนหลังเรามาเปลี่ยนชื่อกันไปแล้วกันไปสับสนหมด จริงๆแล้วศรีสัชนาลัยคือกำแพงเพชร อย่างไอ้นครสวรรค์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันชื่อเมืองพระบาง ถ้าเป็นภาษาเขมรเรียกกำปงกลองอย่างเงี้ย และไอ้แม่น้ำปิงเนี่ย แต่เดิมมันชื่อแม่น้ำโพ
อย่าจดนะ
พอมันมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็เรียกปากน้ำโพ ผมเคยไปเป็นผู้การอยู่ที่นครสวรรค์ถามว่า ไอ้ปากน้ำโพแปลว่าอะไร มันก็บอกว่าคงจะเป็นแบบไปนั่งเรือมาแล้วก็ พอมาถึงตรงนั้นน่ะ เรือออกมาจากแม่น้ำปิงอ่ะ ก็จะมองเห็นเรียกแม่น้ำโผล่ว่างั้นนะ เข้าใจ
ไม่นะ
คือมันไม่รู้ประวัติศาสตร์ แม่น้ำโผล่มา เมื่อก่อนมันชื่อแม่น้ำโพก็เปลี่ยนมาเป็นแม่น้ำปิงเนี่ย ก็คือปากแม่น้ำโพ
อืม
เพราะถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะวิเคราะห์อะไรไม่ถูก พูดไปแบบ พอเขารู้ความจริงออกมาก็ขายขี้หน้าเขา เนี่ยอย่างเงี้ยมันเรียกเขาคลังใน
อืม
นี่มหาเจดีย์
โอ้
เมื่อ 2,000 ปีก่อนสร้างขนาดนี้นะโอ้โหมันแสดงคนในเมืองนี้ มีหลายล้านคนนะ แล้วไม่เกินผมว่ามันใหญ่โตมโหฬารนะ และผมว่ายอดมันเนี่ยมองจากที่ไหนก็เห็นหมด
อืม
ถ้าเทียบเป็นตึกน่า 20 ชั้นป่ะครับ
อันนี้คือพังแล้ว
นะ
ถ้าเทียบเป็นตึกนี่ความสูงน่า20ชั้นป่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เหลืออยู่แค่นี้
อันนี้กี่ชั้นเนี่ย
แค่สาม
สมัยก่อนมันมีตึกเหรอ
อันนี้ 5ชั้น
นี่คงเป็นบันไดขึ้นเนี่ย
3ชั้น4ชั้นอ่ะนี่4ชั้น ก็ประมาณ15ชั้นมาเกินอ่ะ
อันนี้สร้างสมัยไหนประมาณ สักตึก3 ชั้นนะเนี่ย
ครับ
ครับ
4ชั้นต้องมีแล้วนะแต่ถ้าเจดีย์เดิมเต็มนี่เป็น10
ฐานใหญ่มากนะ
ใช่ครับ
ฐานใหญ่มาก
แต่ถ้าจะให้ดีต้องไปดูไอ้พระประโทนที่นครปฐม มันยังมีเหลือร่องรอยให้เห็นอยู่แต่มันไม่ใหญ่ แต่พวกทำแบบนี้แต่ว่ามันอ่านไม่ใหญ่พระประโทน พระประโทน เจดีย์นครปฐม แต่เดิมเขาเรียกว่าพระปฐม หมายว่าพระไปนอนไงปฐมแปลว่านอน คือคนไทยก็จะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่นี่
อืม
มาเนี่ยจากอินเดียมานี่ เสด็จมาถึง ไอ้ทางใต้ของจีนเชียงรุ่งมาถึงตอนสว่างเชียงรุ่ง มาเลย เนี่ยก็มา เหยียบรอยพระพุทธบาทไว้สระบุรีใช่ไหม มาเป็นพระพุทธฉายสายรูปมาที่นั่น ไปฉันเพลที่อยุธยา อย่างเงี้ย
อืม
นี่คือความเชื่อของตามศาสนาอยากให้พระพุทธเจ้า มาอยู่ที่นี่ ก็คิด นิทานขึ้นมาเนี่ยมาหาเจอรอยพระพุทธบาท ไปไหว้กันใหญ่เลยเนี่ย แต่ ก่อนเจอรอยพระพุทธบาทเนี่ย เสียดายเราไม่ได้ไป นครสวรรค์ นครสวรรค์เนี่ย สมเด็จพระมหาเถรติศรัทธา ท่านไปจำลองแบบมาจากศรีลังกามาสร้างไว้ที่เขากบ ไอ้ ที่ในแม่น้ำโพที่ นครสวรรค์ บอกเขามีจารึกบอก จำลองพระพุทธบาท มาไว้ที่เนี่ยคนเขากบ แล้วจะจารึก จากจารึกอันนั้นน่ะ ทำให้เรารู้ว่า ก่อนมีกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีกรุงอโยธยาศรีรามเทพนคร เพราะเมื่อท่านเสด็จมาตรง ผ่านเมืองอโยธยาศรีรามเทพนครท่านเข้าเฝ้ากษัตริย์ เพื่อถวายพระราชกุศล เนี่ยท่านก็จารึกไว้ก็รู้ว่าอโยธยาศรีรามเทพนครมันมีอยู่ หากันไม่พบจนเดี๋ยวนี้ เนี่ยผมต้องบอก ก็ วัดพุทธไทยสวรรค์อะไรแถวนั้นแหละ อโยธยาศรีรามเทพนคร วัดพานัญเชิงอะไร นั่นแหละกลางเมืองก็เลย แต่พวกนี้คงรื้อเมืองเก่ามาทำเมืองใหม่หมด มันเลยหายเกลี้ยงหาไม่เจอ เถียงกันอยู่นั่นนะ ไอ้นมบอกอยู่ทางสถานีรถไฟ อยุธยาอะไรอะไรไม่ใช่อยู่ตรงนี้ อีกคนว่าอยู่แถววัดป่าแก้ว ในพงศาวดารก็เขียนชัดเลยว่าวัดป่าแก้วเนี่ย พระเจ้าอู่ทอง ให้ขุดศพเจ้าแก้วเจ้าไทยที่เป็นไอวาตาย มาเผา และก็สร้างวัดขึ้นเรียกว่าวัดป่าแก้ว ไม่ใช่อโยธยาแน่นอน หลักฐานประวัติศาสตร์มันมี เนี่ยเราเรียนประวัติศาสตร์อย่างนี้ ไม่ต้องไปเถียงกับมันไอ้พวก กรมศิลปากรไอ้พวกไอ้หมาอะไรนะไม่ต้องไปเถียงกับมัน มันไม่รู้จริงอ่ะ
เดี๋ยว เราจะถ่ายรูปหมู่กัน
ได้
ตรงไหนดีตรง
เอาตรงไหนดีอะ
นี่ไหมครับ
น่าจะตรงโน้น
ตรงไหนฮะด้านหน้า
ตรงโน้นน่ะตรงบันไดได้ยืนตรงนั้น
มา
ไปจัด
ถ่ายรูปด้านนี้ก่อนนะครับ
ไปจัดให้เสร็จก่อนแล้วเสร็จก็
เดี๋ยวท่านไป
ไม่ต้องไปยืนตากแดดนาน
เอาไป
แต่ว่าจะไม่ใหญ่แต่ว่าความสมบูรณ์ศิลาแลงเหมือนกัน
ได้เลย
วัดจะไม่ใหญ่